สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
ค่ะวันนี้นะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกระเป๋าผ้านะคะ เป็นงานเกาหลีล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าค่ะน้ำหนัก แปดสิบ กิโลจำนวนใบนะคะ เราประมาณการนะลูกค้าค่ะ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ใบนะคะ ตกต่อใบประมาณการคร่าวๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สิบเอ็ด บาท สิบสอง
แอม
บาทจ้า
แชดแดมแดมแดม
แดมแอม
แชแดม
อุ้ย
อ่ะลูกค้าจ๋า
ใบแรกนางจ๋าใบแรกได้แล้วได้แล้วได้แล
ยังไงคะ เอา
้
เป็นกระเป๋าผ้าดิบไปเลยค่ะ
ว
ลูกค้าจ๋าต้องเอาไปผัดไปต้มก่อนนะ
เป็น ต้องเอาไปแบบว่าต้มน้ำร้อนดีๆ
ผัดกะเพรา
จิ้มขึ้นมา
ใส่แจวฮอนโอ้ย
โอ้ยคนละเรื่องอะ
คนละเรื่องเลยค่ะพี่อ๋อค่ะ
ไปต่อลูกค้าจ๋ากระเป๋าผ้า
ค่ะ ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ไม่มีถือว่าเชย
ป๊า ด ค่ะ
เพราะว่าเขานิยมกันมาก
ยังไงคะ
รถหลอกร้อนลูกค้าจ๋าไปโรงพยาบาลต้องใส่กระเป๋าผ้าไปเซเว่นต้องใส่กระเป๋าผ้าไปวัดไปว่าไปเห็นงานก่อสงก่อสร้างลูกค้าจ๋าต้องใช้กระเป๋าผ้าแม้แต่ซื้อไปแจกก็ได้ซื้อ้ไปขายก็ได้
ค่ะ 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 ต้องใส่กระเป๋าผ้า ค่ะ ได ก็ได้
ซื้อไปยังก็ได้ ลูกค้าจ๋าซื้อซื้อไปเลยอะ
อ่ะ ใช่เลย
ต้นทุนต่อไปค่ะ
สิบเอ็ดบาทค่ะลูกค้าจ๋าสิบเอ็ดบาทยั่วๆปาดลายสวยมาก
ค่ะ ใช
ลูกค้าจ๋า
่ค่ะเฮ้ยไปยิ่งขี่กระป๋อมขึ้นยังอยู่บ้านเขาก็ดีนะคะ
ชอบ
ลูกค้าค่ะ
ปั้นอันนี้ไหม
ปั้นหินดีๆ
ปั้นหิน
ลูกค้าโอ้ยจินตนาการ
เอาดินเหนียวปั้น
โอ้ยอะลูกค้าจ๋าไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลลูกค้าจ๋า
อ่ะ ไปเห็นอย่างโรงพยาบาล
เอาต้องใส่ถุงผ้า
ไปมองอื่นได้บ่
อาเจ้าบอกดีๆเด้อเจ้าสิไปโรงพยาบาลเลยอ่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อไปค่ะ
ค่ะ สิบเอ็ดบาทค่ะลูกค้าจ๋าสิบเอ็ดบาทดูนะคะลูกค้าจ๋าบางใบมีลวดลายสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะ
ป้า ค่ะ อ่า มีค่ะ เป็นแบบว่าสายยาวบ้าง ใบเล็กใบใหญ่บ้างลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ในราคา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้าพันห้าร้อย บาทยั่วๆลูกค้าจ๋าใบละ
ค่ะ
สิบเอ็ด บาทต้องไปซักลูกค้าจ๋าแนะนำต้องไปซักนะลูกค้าคะใช้ใบหาเก้าใบหกเก้าใบเจ็ดเก้าใบแปดเก้าใบเก้าเก้าลูกค้าจ๋าจากต้นทุน
ค่ะ ได้ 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 สิบเอ็ดบาทค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนสิบเอ็ดบาทยั่วๆเลยนะคะ
อ่า สิบเอ็ดบาทยั่วๆใช
ลูก่ค้าจ๋า
ค่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าให้เร็วให้ไวกระสอบนี้น้ำหนักแปดสิบโลกระเป๋าผ้าดิบนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้องเอาไปต้มน้ำร้อนไปลวกจิ้มแจ่วก่อน
ค่ะ อ่าบอบอบออ่ะเป็นคล้ายๆกับเป็นผ้าฝ้ายลูกค้าจ๋าเป็นผ้าฝ้ายนะลูกค้าจ๋าสามารถซักออกได้
ยังไงคะ ค่ะ ค่ะ
บางใบลูกค้าจ๋าเปื้อนดำนะ
ค่ะ
สามารถซักออกได้นะลูกค้าจ๋าสามารถขายได้เลยยิ่งเป็นขายหน้ามหาลัยค่ะนางค่ะนักเรียนนักศึกษาใส่หนังสือหนังสือใส่โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กใส่กระโปรงกระเป๋าไปฟิตนงฟิตเนสเอาคุณสมบัติจัดเต็มลูกค้าจ๋าอันนี้ข้อดีเขาร้อยข้อลูกค้าจ๋าข้อดีเขาร้อยข้อนะใครๆก็พกกระเป๋าผ้าล่าสุดค่ะขอเล่าห้าชั่วโมงนะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ ได้เลย ค่ะ โอ้โห ยังไงคะ
ล่าสุดไปแมคโครค่ะ
ขอนั่ง ขอนั่งฟัง
ขี่มอเตอร์ไซค์ลูกค้าจ๋าถือถุงไปอยากซื้อของแมคโคร
ค่ะ
แนะนำกระเป๋าผ้านะลูกค้าสถานที่ขายค่ะ
อ่า โอ้โห ขายได้ทุกที่ค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเปิดตลาดขายก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าไลฟ์สดขายก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าขายเสื้อผ้าอยู่แล้ว
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เอากระเป๋าไปทำแบบโปรโมชั่น
ค่ะ อ่าได้ค่ะ
ซื้อครบร้อยเก้าเก้าแถมกระเป๋าซื้อครบสามร้อยแถมกระเป๋านะคะ
ได้ค่ะ ใช
ลูกค้าจ๋าเราเอาไปอ่าส่งเสริมการขายของเราได้นะคะ
่ค่ะ อ่าได้เลยลูกค้าจ๋าขายหน้ามหาลัยก็ได้ขายหน้าเซเว่นก็ได้
ค่ะ ได้
ขายสถานที่ต่างๆ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าช่วงนี้คือเขานิยมนะนางยิ่งไปตลาดนะลูกค้าคะไม่ต้องใส่ถุงให้คอยเด้อคอยมีกระเป๋าผ้า
ค่ะ ได้เลยอ่า
เอายาใส่แอปเปิลลูกค้าจ๋าไม่ต้องใส่ให้คอยเด้อบักเขียลูกค้าจ๋าบักบักฮุ
ค่ะ บักแตงโม โอ
งบักแตงโมยัดใส่ลูกค้าจ๋าข้อดีของเขาเยอะมาก
้ ค่ะ เยอะมาก
และต้นทุนของเรา สิบเอ็ด บาท
ค่ะ
ขายห้าเก้า
สิบเอ็ดบาท
สองใบร้อยสองใบร้อยจากต้นทุน
ได้เลย ได้เลย
สิบเอ็ดบาท ได้กำไรใบหนึ่งสี่สิบบาท
ใช
ยั่วๆลูกค้าจ๋าสินค้ามาไม่เยอะ
ค่ะป๊อด
เน้นย้ำนะลูกค้าคะสินค้าของเรามาไม่เยอะนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าช่วงบ่ายวันนี้ลูกค้าจ๋ารายการของวันนี้เป็นกระเป๋าผ้ายั่วๆเลยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานเกาหลีของเราแปดสิบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
โลค่ะลูกค้าจ๋าราคา ห้าพันห้าร้อย บาท
ใช่ค่ะ
ต้นทุนสุดคุ้มมากค่ะลูกค้าจ๋าสิบเอ็ด บาทเลขสวยมากลูกค้าจ๋าตองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ่าสิบเอ็ดบาท
สิบเอ็ด บาทบา
เอาอันนี้มือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่ง
ท เอามือหนึ่ง
มือแมว แมว แมว แมว
เมียว
อ่า ลูกค้าจ๋ามือหนึ่งเรามีมา
ค่ะ โอ้ไปแล้ว
บางใบลูกค้าจ๋าสามารถคัดแยกทำราคานะ
ค่ะ
บางใบอาจจะไปขายในราคา สามสิบห้า บาท
ค่ะ
ก็ได้ ห้าสิบเก้าก็ได้บางใบอาจจะขายได้ราคา
ค่ะ ก็ได้
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้นะลูกค้าขามือหนึ่งนะคะแล้วแต่ตลาดนะคะ
อุ้ยมือหนึ่งอีหลีด้วย ค่ะอ่าลูกค้าจ๋า ใช่แล้วค่ะ ไปทำงานเป็นแก๊ง ไปเที่ยวเป็นแก๊ง
ค่ะ
ไปแบบว่าออกทริปออกทัวร์ลูกค้าจ๋าใส่เหมือนกันเลยนะคะสะพายกระเป๋าเหมือนกันเลยนะคะลูกค้าจ๋ามือหนึ่งไปเป็นแก๊งได้เลย
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าไปยกครอบครัวก็ได้เลยนะคะ
อ่า ได้เหมือนกันลูกค้าจ๋าใส่ไปเลย
ค่ะ
ไม่มีเชยลูกค้าจ๋าโลกร้อนร้อนด้วยนะคะลูกค้าขาบ่ต้องใส่ถุงเด้อ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะ
ใช้กระเป๋าผ้าแทนนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าขา
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋า
ยั่วมากอะ
ยั่วจริงๆค่ะ
เน้นย้ำอีกรอบลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ในราคา ห้าพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
ให้เน้นที่ต้นทุนต่อไปลูกค้าจ๋าเสียบเอ็ดบาทลูกค้าจ๋า
ค่ะ ปาดต้นทุนยั่วๆค่ะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
สิบเอ็ด บาทยั่วๆไปเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าซื้อไปลูกค้าสามารถไปขายได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใบละสามเก้าใบละห้าเก้าใบละหกเก้า
ค่ะ
เจ็ดเก้า แปดเก้าได้เลย หรือลูกค้าจะขายสามใบร้อยก็ได้ค่ะ
อ่า
ลูกค้าจ๋า
ได้นะคะแต่พี่ว่าใบขนาดนี้พอดีนะคะนะ
ค่ะ ยังไงคะ
ดูขนาดไซส์ของเขาส่วนมากจะพอดีนะลูกค้าคะไม่เล็กมาก
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใหญ่มาก พอดีพองามนะลูกค้าคะพอดีพอดีอะลูกค้าจ๋าพอดีพอดี
ค่ะ อุ้ยแฝดไหมอ่ะ
แฝดไหมคะ
เหมือนกันไหม
อันนี้เป็นคล้ายๆกับของมิกกี้เมาส์
ของพี่แอลลายอะไรจ๊ะ
อันนี้เป็นลายอันสีแดงซื่อๆอุ้ยสวยลูกค้าจ๋าสวยมาก
เอา สีแดงซื่อๆอ่ะนี่เลยลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ
สวยมากค่ะ
สามารถ ซี เอฟ ได้เลย
ได้ค่ะ
กระสอบนี้ในราคา ห้าพันห้าร้อย บาท สตาร์บัคก็มาเบ้
อ่า
อ่ะ
หลากหลายเลยทีเดียว
นี่
สังเกตคนรีวิวไม่อยากไปลูกค้าจ๋า
ค่ะไม่อยากไปจริงๆค่ะสังเกต
คนรีวิวอยากไปทีระบาย ลูกค้าจ๋าขนาดไซส์สวยเลย ส่วนมากจะเป็นของผ้า
ค่ะ ผ้าดิบ
ผ้าดิบนะคะผ้าฝ้ายผ้าดิบบ้านเฮานะคะลูกค้าคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเน้น
ผ้าฝ้ายผ้าดิบบ้านเรานะคะ
เน้นเป็นผ้าดิบเลยนะคะลูกค้าจ๋า
สกรีนหลากหลายอ่าสกรีนหลากหลายเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ อ่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเลยนะคะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นผ้าดิบเนาะบางใบมีลายสกรีนบางใบไม่มีลายสกรีนลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะ
แต่กระเป๋าผ้าตอนนี้นิยมมากอย่างที่พี่แอลบอกนะคะทุกวันนี้เขาลดโลกร้อน
นิยมค่ะ ใช่ค่ะ
นิยมใช้กระเป๋าผ้าไปเซเว่นไม่มีถุงให้นะลูกค้าก็ต้องใช้กระเป๋าผ้านะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปโลตองโลตัสไปแมคโครแมคโครนะคะไปห้างไปบิ๊กซีนะคะลูกค้าจ๋าใช้ก็มีหมวกแถมมาหนึ่งใบ
อ่า ใช่ค่ะ อ่าหรือแม้แต่เราซื้อไปบริจาคเหมือนที่ว่าจำทรงจำศีลผู้เฒ่าบ้านนอกเข้ากระใส่ได้ลูกค้าจ๋า
ค่ะ ได้เลย ใช่ค่ะ
อ่าคนออกลูกมาใหม่ๆใส่ขวดนองขวดนมใส่ผ้าองค์ผ้าอ้อมได้หมดลูกค้าจ๋าขายหน้าโรงพยาบาลน่าจะดีค่ะนางค่ะ
อ่า ค่ะ ก็ได้ค่ะ
แนะนำลูกค้าจ๋าแนะนำแต่เอาไปซักก่อนนะลูกค้าค่ะเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่สวยงามยิ่งขึ้นนะค่ะ
ค่ะ อ่ะ ใช ค่ะโอ้ใบนี่ค่ะ
ไม่อยากไปเลยค่ะนางค่ะ
ไม่ได้ดูแบรนด์ให้เลยนะลูกค้าจ๋าใบนี้สามารถแบบว่าเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าล่าแล้วนะบ้านเนาะ
โอ้
โอ้
ยจะมาเพลงอีหยังดอก
ย อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยสำหรับกระเป๋าผ้าของเรายั่วๆไปเลยลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อใบสิบเอ็ดบาทลูกค้าจ๋าเลขสวยมากเลขตองหนึ่งหนึ่งมาเลยลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่ไปยิ่งกระป๋อมก็ได้เด้อใส่ไปมหาหลอกมหาลัยได้ใส่ไปเรียนหนังสือได้ลูกค้าจ๋าใส่ห่อข้าวไปทำงานได้ใส่หิ้วอุปกรณ์ต่างๆนานาได้หมดเลยนะคะ
อ่า ได้หมดค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะอุ้ยนกฮูกนกฮูกนกฮูก
อะไรนะคะ ตาโตไหมคะ
อ่านกฮูกตาโต
ถ้าตาไม่โต
อุ้ย อาสกินสวยๆน่ารักน่ารักยั่วๆเรามีมานะลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วให้ไวนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ให้ด่วนให้เร็วให้ไวนะคะ
อ่าลูกค้าจ๋ามาเลยมาเร็วมาเร็วลูกค้าจ๋ามีแค่สองใบสองใบมา
ค่ะ
สองกระสอบสุดท้ายแม่นบอกคะ
ค่ะ อ่ะประมาณการ
อ่าประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า
มาไม่เยอะมาไม่เยอะ
สต็อกมีไม่เยอะนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ซี เอฟ มาได้เลยลูกค้าจ๋าน่าจะประมาณสองกระสอบนะคะลูกค้าจ๋า
อ่าประมาณการก่อนนะคะ
อ่าประมาณการนะคะลูกค้าจ๋ามันสวยมากมันเลิศมากลูกค้าจ๋าปลาคาร์ฟ
ค่ะ ปลาอะไรนะคะ
ปลาคาร์ฟ
อ่าโอ้พูดสุภาพมากปลาคะ
อ่า ปลาคาร์ฟนะคะลูกค้าจ๋า
นะคะลูกค้าจ๋า
อ่านะคะลูกค้าจ๋า
สินค้าขายยกกระสอบนะจ๊ะลูกค้าค่ะ
อ่ะ
ห้าพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะไม่แพงนะคะ
ค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าเราเน้นขายยกนะลูกค้าขาแจ้งเรื่องแบบว่าราคานิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่ะ
กระสอบนี้ในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าขาอาทิแจ้งว่าต้นทุนต่อใบสิบเอ็ดบาทอันนี้เราแบบว่าประมาณการ
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะ
มีแบบ
ค่ะ
ลูกค้าขาประมาณนะคะ
แพ็คเล็กสี่สิบห้าโลนะคะราคา สี่พัน
สี่
สี่พัน
ห้าร้อยบาท
พันห้า
ห้า
นะคะเป็นแพ็คเล็กนะคะงานญี่ปุ่นเหมือนกันนะจ๊ะลูกค้าค่ะ
อ่าสี่พันห้าร้อยบาท ใช่ ค่ะอันนั้นเป็นงานญี่ปุ่นอันนี้เป็นงานเกาหลี
อันนี้แบรนด์เกาหลี
นะลูกค้าค่ะอุ้ยสบายนะสันเกาหลีนะลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าสนใจนะคะสามารถ
ค่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ค่ะ
กระเป๋าผ้าของเรางานเกาหลีนะคะลูกค้าจ๋าแปดสิบโลนะคะ
ค่ะ
ราคา ห้าพันห้าร้อยบาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอันนี้จิงโจ้ไหมคะ
อ่าหรือเอาไปทดลองก่อนก็ได้งานญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
อ่ะ
สี่สิบห้า กิโลในราคา
ค่ะ สี่พันห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทเยอะๆจ้า
อ่ะใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าโอ้โห
คุ้มมากคุ้มมากบอกได้คำเดียวคุ้มมากนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะ
อ่ะ ใช่แล้วค่ะอ่ะ
อันนี้เราประมาณการส่วนที่เหลือเนาะเดี๋ยวให้ลูกค้า
ขาไปหรือต่อนะคะ
อ่าให้ลูกค้าไปรื้อดูอีกรอบนะคะ
ลืม
อ่ะโอเคนะคะลูกค้าขายทวนรายการนะคะ
ค่ะ
หมวดนี้เป็นกระเป๋าผ้านะคะ เป็นงานเกาหลีล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าค่ะน้ำหนัก แปดสิบ กิโลจำนวนใบนะคะ ประมาณการนะคะ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ใบ ตกต่อใบประมาณการนะลูกค้าค่ะ สิบเอ็ด บาท สิบสอง บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลยนะคะ ช่องทางในการติดต่อมี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณ
ขอบคุณ